ไม่นิพพานเพราะยึดถือธรรมที่ได้บรรลุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติ ในปฏิปทาอันเป็นที่สบายแก่เนวสัญญานาสัญญายตนะ อย่างนั้นแล้ว ย่อมได้เฉพาะซึ่งอุเบกขาว่า ถ้าไม่ควรมี และไม่พึงมีแก่เรา ก็ต้องไม่มีแก่เรา สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้นเสียดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนั้นควรจะปรินิพพานหรือ หรือว่าไม่ควรจะปรินิพพานเล่าพระเจ้าข้า อานนท์ ภิกษุในกรณีเช่นที่กล่าวนี้ บางรูปจะปรินิพพาน แต่บางรูปจะไม่ปรินิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ภิกษุในกรณีเช่นที่กล่าวนี้ บางรูปจะปรินิพพาน แต่บางรูปจะไม่ปรินิพพานเล่าพระเจ้าข้า อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปฏิบัติ ในปฏิปทาอันเป็นที่สบายแก่เนวสัญญานาสัญญายตนะ อย่างนั้นแล้ว ย่อมได้เฉพาะซึ่งอุเบกขาว่า ถ้าไม่ควรมีและไม่พึงมีแก่เรา ก็ต้องไม่มีแก่เรา สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้นเสียดังนี้ ภิกษุบางรูปนั้นย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ ซึ่งอุเบกขานั้น เมื่อเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ ซึ่งอุเบกขานั้น วิญญาณของเธอ ก็เป็นธรรมชาติอาศัยอยู่ ซึ่งอุเบกขานั้น มีอุเบกขานั้นเป็นอุปาทาน อานนท์ ภิกษุผู้ยังมีอุปาทานอยู่ จะปรินิพพานไม่ได้แล